สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันในเรื่องการลบเมทริกซ์นะคะ ซึ่งในคาในคาบก่อนหน้านี้นะคะ นักเรียนเราก็จะเรียนกันในการบวกเมทริกซ์การคูณเมทริกซ์กับจำนวนจริงนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าการลบเมทริกซ์ ลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ การลบเมทริกซ์เขาบอกว่า การที่เราจะลบเมทริกซ์ได้เนี่ยเมทริกซ์ทั้งสอง ต้องมีขนาดที่เท่ากันนะคะ ก็คือลักษณะคล้ายๆกับการบวกนะคะ เมทริกซ์ต้องมีขนาดเท่ากัน เราถึงจะนำมาลบกันได้ นะคะ แล้วก็ การลักษณะการลบก็คือคล้ายๆกับการบวก ก็คืออยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เอามาลบกันได้เลยนะคะ เหมือนการบวกเลย อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างก็คือให้เมทริกซ์ A มามีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลบหนึ่ง B มีสมาชิกคือ สอง ลบสาม ลบสี่ หนึ่ง จงหา A ลบ B นะคะ สำหรับตัวอย่างข้อนี้เรามาดูกัน ดูก่อนว่าเมทริกซ์ขนาดเท่ากันหรือเปล่า ขนาดเท่ากันก็คือแถวเท่ากันหลักเท่ากัน ในตัวอย่างนะคะ มี สองแถว สองหลัก เหมือนกัน ดังนั้นเราสามารถนำมาลบกันได้แล้วนะคะ วิธีทำก็คือเมทริกซ์ A ลบเมทริกซ์ B เราก็ตั้งเลยเมทริกซ์ A ของเรามีอะไรบ้าง มี หนึ่ง มี สอง มี สาม มีลบหนึ่ง ต่อไปลบกับเมทริกซ์ B ใช่ไหม เมทริกซ์ B มีอะไรบ้าง มี สอง มีลบสาม มีลบสี่ มีหนึ่ง อ่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราเอาตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันมาลบกัน มันก็จะกลายเป็น หนึ่ง ลบสอง ถูกต้องไหม ก็คือ หนึ่ง ตัวนี้กับ สอง ตัวนี้นำมาลบกัน ตัวต่อไปก็คือ สอง ลบกับลบสาม นะคะ ก็คือ ตัวนี้ กับตัวนี้ลบกัน นะคะ ตัวต่อไป สาม ลบกับลบสี่ นะคะ นี่ อันนี้มาลบกัน และตัวสุดท้ายก็คือ ตัว นี้กับตัวนี้ก็คือลบหนึ่ง ลบด้วยหนึ่งนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วนักเรียนก็หาผลลบ หาผลลบออกมา หนึ่งลบสองได้ลบหนึ่ง อ่า ตัวต่อไป สองลบลบสาม ลบเจอลบกันแบบนี้กลายเป็นบวก ก็กลายเป็น สองบวกสาม เท่ากับห้านะคะ อันนี้เจออีกแล้วนะคะ กลายเป็นบวก บวกกันได้เจ็ดนะคะ ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง มีนี่อยู่หนึ่งบาท มีนี่อีกหนึ่งบาท ก็เป็นลบสอง ก็จะได้คำตอบออกมาเท่านี้เองนะคะ เป็นการลบเมทริกซ์ อ่ะ ทีนี้ดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างนี้ให้เมทริกซ์มา สอง เมทริกซ์คือ A และ B นะคะ มีสมาชิกดังภาพเลย จงหา สาม เอ ลบ สี่ บี อันนี้มีการคูณจำนวนเข้าไปด้วยถูกต้องไหม เราก็หาที่มันคูณจำนวนเข้าไปก่อน สาม เอ สาม เอ อ่ะ แอบหาก่อนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สาม คูณกับเมทริกซ์ A มีอะไรบ้าง ลบหนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วนักเรียนก็คูณ สาม เข้าไปให้ครบทุกตัว สาม คูณลบหนึ่ง ได้ลบสาม สาม คูณศูนย์ ได้ศูนย์ สาม คูณสอง ได้หก สาม คูณหนึ่ง ได้สาม สาม คูณสาม ได้เก้า สาม คูณสาม ได้เก้า ก็จะได้เมทริกซ์ออกมาแบบนี้ ทดไว้ก่อนนะคะ ต่อไป สี่ บี สี่ บี ก็คือ สี่ คูณกับเมทริกซ์ B หนึ่ง หนึ่ง สอง ลบหนึ่ง ศูนย์ สอง แบบนี้นะคะ เท่ากับ ก็จะไปคูณทุกตัวเลยนะคะ ก็จะกลายเป็น สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ คูณลบหนึ่งได้ลบสี่ สี่ คูณศูนย์ได้ศูนย์ สี่ คูณสองได้แปดนะคะ ก็จะได้ออกมา สอง เมทริกซ์แบบนี้ เสร็จแล้ว สาม เอ ลบ สี่ บี แสดงว่าเอา สอง เมทริกซ์ที่เราหาเมื่อกี้มาลบกัน เมทริกซ์แรกมี ลบสาม หก เก้า ศูนย์ สาม เก้า นี่ ลบกับเมทริกซ์ที่หาแล้วเมื่อกี้เหมือนกัน ก็คือ สี่ สี่ แปด ลบสี่ ศูนย์ แล้วก็แปด นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนเอาสมาชิกในตำแหน่งเดียวกัน แถวเดียวกัน หลักเดียวกันมาลบกันนะคะ ก็จะได้ลบสาม ลบสี่ ตัวต่อไปก็คือ ศูนย์ ลบสี่ หก ลบแปด สาม ลบ ลบสี่ เก้า ลบศูนย์ และตัวสุดท้ายก็คือ เก้า ลบแปด อืม เสร็จแล้วนักเรียนหาผลลบ ลบสาม ลบสี่ ได้ลบเจ็ดนะคะ มีนี้อยู่สามบาท มีนี้เพิ่มอีกสี่บาท ศูนย์ ลบสี่ ได้ลบสี่ ตัวต่อไป หก ลบแปด ได้ลบสอง สาม ลบ ลบสี่ เปลี่ยนเป็นบวก สาม บวกสี่ ได้เจ็ด เก้า ลบศูนย์ ได้เก้า และตัวสุดท้าย เก้า ลบแปด ได้หนึ่ง เท่านี้เอง เสร็จแล้ว คำตอบที่ได้ก็จะมีขนาดเท่ากับโจทย์ของเรานะคะ การลบ การบวก การคูณจำนวนจริงกับเมทริกซ์นะคะ คำตอบที่ได้ขนาดของเมทริกซ์ยังคงเท่า เท่าเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนแค่สมาชิกข้างใน เพราะเรานำมาบวก นำมาลบกันนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ